ทำแบบว่าไม่ต้องปรึกษากันนะ
อ่าได้เรา
ใช้ใช้ใจคุยกัน
อ่าได้
เออมาแล้วคุณรู้เหรอว่าทำรูปหัวใจมันต้องเริ่มจากตรงไหน
ใช้ใจทำ
เคยเคยตัดกระดาษรูปหัวใจไหม
เฮ้ย
ก็จะพับพับกระดาษพับกระดาษตัดไงอันนี้ก็จะพับเรื่องเหี้ย
กูอยากรู้ว่าไอ้ข้างล่างนี่มันไปกวนอะไรมึงวะ
เดี๋ยวมัน
จ่ายให้ใครดู
ไม่ทุกรายการ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดะมะด๊องลองทำ
เหมือนจะถ่ายแล้วนะ
วันนี้วันนี้จะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ทุกคนเห็นกัน
เก้าอี้
เก้าอี้
เสื้อมัดย้อมค่ะ
เสื้อมัดย้อม อันนี้ในตีมเลยพี่เสื้อมัดย้อมเนี่ย
ลอยกระทง
ลอยลอย
สงกรานต์ค่ะสงกรานต์ festival นะคะ
สงสงกรานต์นี่ต้องต้องเพลงอะไรคุณเอิร์ธ
แล้วเธอก็เดินจากไป
นั่นมันสงกรานต์รังสรรค์หรือเปล่า
มากติกาเป็นยังไงเจ๊
คือเราจะแบ่งเป็นคู่คู่คู่นะจ๊ะ ก็คือเป็นคู่นี้นี้นี้
นี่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 
นี้นี้นี้ใช่แล้วเราจะมาทำเสื้อมัดย้อมกัน
อ๋อก็คือเล่นเป็นคู่
yeah
คู่ละหนึ่งตัว
yeah
อ่าทำเสื้อมัดย้อมแข่งกัน
yeah
อ่าจากนั้น
แค่นี้แหละ
จับคู่เลยไหม
มาจับคู่เลยจับคู่จับคู่
จับคู่
คู่แรกครับ อันนี้มีคอนเซปต์ยังไงบ้างครับ
อันนี้ของอู้กำเมืองได้ไหมอ่ะ
ได้
แล้วจะไปใส่ซับเหรอ
ไม่รู้
อู้ไปก่อน
แต่ฟังได้ก็ฟังฟังได้ก็
เสร็จแล้วครับผมกับเสื้อมัดย้อมของเรา
เอ๊ะ
ไม่เปลืองเวลาดี
แต่ของหนูคือหนูจะทำรูปหัวใจกัน
เฮ้ย
ปรึกษากันยังไง ก็บอกความหัวใจว่ามึงไม่ปรึกษากูเลย
มาเราเรา
ครับผม
ทำแบบว่าไม่ต้องปรึกษากันนะ
ได้เรา
ใช้ใช้ใจคุยกัน
อ่าได้
เออมา
เฮ้ยแป๊บนึงดิไม่ต้องคุยกูแป๊บนึงว่ามึงจะจูบจะอะไรนะ
เออเดี๋ยวกูจะจุ่มน้ำก่อนไง จะได้ลงสีเลย
ไหนบอกไม่ต้องปรึกษาไง
ผมอยากอยากได้แบบลายที่มันเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าอะไร เห็นแบบระยะไกลๆก็แบบต้องเป็นที่จดจำ โอ้
อันนี้ผมจะทำเป็นดอกมุราคามิ
อ่า
แล้วก็ได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้
ได้ลาย
สามเหลี่ยมกะ
เมทัลลิก้า
นี่มันเป็นยังไงครับสามเหลี่ยมเมทัลลิก้าเนี่ย
นั่นแหละครับครับเลย
เราอยากได้แบบ
สามเหลี่ยมเมทัลลิ
ที่มันเออที่มัน
เป็นแบบนี้เหรอ
แม่นแม่น
อันนี้อันนี้อันนี้เคยเคยรู้วิธีการการทำเสื้อมัดย้อมมาก่อน
ขยุมหน่อยวะ
ไม่เคยรู้เลยจ้า
ศูนย์
แล้วเราหมุน
เออเออเออ
ก็คือแบบจะทำอันนี้เป็นแบบกระจายใช่ไหมครับ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าลายมันจะออกมาเป็นยังไง
เออมันจะเป็นสามเหลี่ยมกันปะ
ไม่รู้
ดีนะครับเรามีเราเรามีกรรมการโหวตนะครับ
อย่างนี้แหละอย่างนี้ก็น่าจะสวยอยู่
แบบนี้แม่ลองดูไหม
เออได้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 
แล้วคุณรู้เหรอว่าทำรูปหัวใจมันต้องเริ่มจากตรงไหน
ใช้ใจทำ
เฮ้ย
เคยเคยตัดกระดาษรูปหัวใจไหม
เฮ้ย
ก็จะพับพับกระดาษพับกระดาษตัดไงอันนี้ก็จะพับหนึ่งเขียใช่พับครึ่งก่อน
วางอย่างนี้เหรออ่ะแล้วมันเป็นหัวใจไง
ก็เดี๋ยวตรงนี้นะ
อ๋อ
เฮ้ยมันเล็กไปมันต้องอย่างนี้ดิ
โอ้โห
อันนี้มันเป็นวงกลมปะมันต้องเป็นแบบอย่างนี้ปะ
โค้งใช่
นี่
นี่นี่เอานี่
ชัดเจน
ไม่ไม่มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้มันต้องโค้งมาอย่างนี้ไม่ใช่
พอพอพอ
ยี่อันนี้มันเป็นวงกลมไม่เชือกเชือกเขา
เธอนี่
นี่มันเป็นวงกลม
มันไม่กลม
ไม่เธอต้องเอาโยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้
เอาเอาตำๆมาตำๆเออจะทำแล้วมันก็กูอยู่นี่
เฮ้ยมึงไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวให้ขอขอเป็นลายลายตรงกลางก่อนเอาเราใช้ใจคุยกันเพื่อนอยากได้
เฮีย
ลายลายตรงกลางหลังอะเป็นลายใหญ่ๆแล้วเราค่อยทำสีแบบรอบๆ
เฮ้ยอันนี้คุณมาปานี่นะเนี่ย
ไอ้ผมมันอยู่ในหัวอยู่แล้วโอเค
เนื้อลายอะไร
เออเป็นลายแบบเขาเรียกว่า signature ของทีมเรา
เฮ้ยเฮียเกินไปนิดนี่
โอ้ยอย่างสวยอ่ะหูหูหู
ยังอีกเหรอกูรอมึงหยุดด้วยตัวเองอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
ถ้าทำเสื้อมัดย้อมเป็นนี้พอจะมัดใจเขาได้ปะ
สวมมาเลยก็จ้า
พอมั้ง
เออ
มันต้องชุบน้ำก่อนไหมอ่ะหรือว่าเทได้เลย
บ้างไงครับ
เอาถาม
เทได้เลยนะ
ถามเลยพวกกู
อ่า
ไหนไหนขอขอดูหน่อยครับอันแปลกๆเนาะ
อ่า
แปลกๆเนาะ
ตอนแรกก็ไม่คิดตอนนี้คิดละ
ตอนนี้เรามีสีอะไรบ้างครับ
มีสีเหลืองมะนาวบานเย็นแล้วก็น้ำทะเลค่ะ
อันนี้ใส่บนน้ำแข็งใสนี่อร่อยเลยนะ
ลอง
ลองไหมล่ะ อุ้ยแกะเองไม่ได้
เราเลิกขาย
อืม
ทำไม
เออ เดี๋ยวอะไร
อันนี้คิดไปยังว่าแบบกลางออกมาจะกลายเป็นรูปตัวอะไร
นั่นแหละ
อะไร
โอ้อะไรที่มึงบอกเมื่อกี้
คือกูอ่ะกูอยากทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมเว้ยเหมือนเสื้อวงอ่ะ
มันต้องชุบน้ำก่อนหรือเปล่าวะไม่งั้นมันจะเปลืองสี
เอาเหรอ
ไปไปน้ำไม่ต้องเปียกมากนะ
โอเค
แล้วทำไมไม่เอาน้ำใส่ไว้ในกระมังแล้ว
เอาน้ำใส่กระมังไว้บอ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเค
ออกออกแนวที่เกียจ
เอออีกที่เกียจอะไรเนี่ย
อันนี้คุณจะใช้กี่สีครับเสื้อตัวนี้ทีมของคุณ
ผมจะใช้ทั้งหมดสีเดียวเฮ้ยโอ้
โหดูดิ
โอ้เกิน
โอ้
โอเคโคตรสวยอ่ะโคตรสวยอ่ะดูดิ
หยดเพื่อน
ฮะ
คุณหยดเดียวเองบอกว่าสวย
เพิ่งหยดเพิ่งหยด
มันจะซึมไหม
มันต้องเปียกคือหมูละ
อ๋อต้องเอาไปชุบให้หมดเหรอชุบให้มัน
เอาน้ำใส่อันนี้มาไป
ไปไปอีกรอบไปอีกรอบไป
ไปซะ
ไอ้ต้องเธอโยกในคอหน่อยขวาซ้ายขวาดิขวาซ้ายขวา
อะไรวะมันต้องเอาสีผสมน้ำก่อนปะวะ
แล้วทำไมประเทศนี้ทิ้งล่ะ
สีไหน
คนเนี้ยมันเป็นสีนี้
อ๋อเหรอ
โอ้ไปไป
ซึมซึมของจริง
ได้แล้วมั้ย
ไม่ต้องเอาเยอะ
อ่าไม่ต้องเอาเยอะก็บอกมาอยู่ไม่ต้องเอาเยอะ
ขวาไป
ขวาซ้ายขวา
เปเปอร์เปเปอร์ยังปีหัวออกไงก็จะทำเป็น
อ๋อ
ต้องโค้งต้องโค้งแบบโค้งเลยไอ้ที่มึงเอามือกูออกเลยมึงกูจับเข้าไปอะ
ช่วยกัน
น่ะน่ะน่ะ
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
เออช่วยกันดึงกูออก
เอามัดเอาหนังยางมา
อ่ะใช่เหรอ
ไม่รู้
เออไม่รู้อ่ะ
ก็ลองทำ
เธอทำลายเธอเธอทำลายเขา
อันนั้นอะไรเนี่ยอันนั้นอะไร
อันนี้ลายขยิบกลุ่มรอ
ขยิบกลุ่มรอ
แล้วเขาทำตรงนี้
กูว่าตอนแรกมันก็ออกสวยแล้วนะเพื่อน
นี่
คอนเซ็ปต์หัวใจกูว่าดีแล้วนะ
หัวใจอยู่อยู่ตรงกลางไง
พอพอมึงทำตรงคอเสื้อกูเริ่มเอ๊ะละ
เอาออกจะสวย
พอยัง
พอแล้วเนี่ยสวยแล้ว
ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยเธอเขาว่าเธอแกล้งของเขาหน่อยไหม
เออแกเหอะ
เอางี้แหละเธอ
เอาเงี้ยโอเคได้
ลองทำลองทำ
เออลองทำเอาน้ำราดเลยเหรอ
เอาน้ำอ่ะ จุ่มจุ่มเลยจุ่มเลย
เออจุ่มเลยเหรอใช่เหรอ
แต่เรายังไม่หยุด
ใช่เหรอฝั่งนู้นยังไม่จุ่มเลยนะ
ฝั่งนู้นพลาดไงใช่ป่าวะ
นี่นี่นี่อันนี้หัวใจ
ใช่เปล่าใช่เปล่า
มาเริ่มเอาไงอ่าอย่างนั้นเลยฮะให้มัน
ดูเป็นร่างแล้วอ่ะ
เฮ้ยถ้าออกมาดูดีที่สุดนี่คือแบบเราเตรียมตัวเปิดร้านเลยนะเว้ย
ร้านไหนขายของ
ร้านซ่อมรถเหรอ
สำหรับใครนะครับที่คิดจะทำเสื้อมัดย้อมนะฮะ
ไม่ต้องดู
นะครับ
ไปดูช่อง
ไปดูช่องอื่นเอานึกอะไรไม่ออกบิดไว้ก่อนม้วนไว้ก่อนนึกอะไรไม่ออกม้วนไว้ก่อน
เหมือนมัดหัวแกะแม่ลูกลูกไปโรงเรียนอ่ะอันนี้คือแขนเสื้อ
ใช่อันนี้แขนเสื้อข้างซ้ายอันนี้แขนเสื้อข้างขวากูให้มึงเอาเลยเนี่ยแค่แบบ อันนี้
อีกคนก็บิดอีกคนนึงขยำไม่สัตว์
เอ้าคุณไม่รู้นี่เป็นสูตรนะ
ต่อไปเริ่มหยดเลยนะ
เออ กูต้องบอกเลยนะว่าแบบ ตั้งแต่ปหนึ่งนะจนถึงมหกเนี่ยงานศิลปะเนี่ย
เกรดสี่ตลอด
กูจ้างเขา เสียเวลาไอ้เหี้ย
เสียเวลาเสียเวลาฟังมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีการแบ่งมีการแบ่งว่ะมีการแบ่งบล็อกว่ะ
เฮ้ยมันล้างไม่ออกนะเพื่อน
อ้าวคุณไม่รู้จักแล้วแจ็คสันพอลลอบงานสลัดสีเพื่อน
เคยเคยดูคลิปนะอินเดียที่เขาแบบอาตี
อะไรนะ
ไอ้เหี้ย
อ้าวไปเล่นอะไรนะ
บอล ไอ้บอลใจเย็นบอลเพื่อน ใจเย็น
กูใจเย็นกูใจเย็นแล้วเพื่อนกูใจเย็นแล้วกูบอกคุณว่ากูใจเย็นละ
ว่าไม่ได้ย้อมสีนะย้อมกันเองนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสวยนะ
เฮ้ยดู
สวยนะ
เออขยำเลยขยำเลยเออ
เนี่ย
อย่าไปฟังเขาเยอะ ฟังกูหน่อย
อ๋อนี่แต่มันเป็นสีเขียวด้วย
เพราะว่าพอมันโดนกันมันก็จะเป็นสีเขียวแบบเสื้อบ๊อบมาเล่อะไรคือคุณวางแผนมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับผมวางแผนมา
เมื่อกี้ขวาซ้ายขวาซ้าย
แล้วตรงตรงนี้เรา
เอาไว้ตรงกลางไหมอ่า
ใจตรงกันนะคะ
โอ้ยพี่ต้องพี่ต้องไม่หยุดเลยพี่ต้องไม่หยุดเลย
ดิ
เออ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 ให้แต่ผู้หญิงทำได้ไงวะไอ้เนี่ย
สั่นเอาเอง
ไอ้เหี้ยหยอกเป็นน้ำตาย
เดี๋ยวไงอ่ะ
นี่ผสมว่าผสมว่า
ยิ่งยิ่งเลอะยิ่งเปิดประสบการณ์
กูอยากรู้ว่าไอ้ข้างล่างนี่มันไปกวนอะไรมึงวะ
เดี๋ยวมันหลุด
มึงไม่อยากมา
เดี๋ยวมันหลุดลงหาลงปี
มึงก็ทำอยู่ข้างบนด้วย
ยังไง
อ่าเขามีการพลิกนะมีการพลิก
ไม่ใช่ไอ้ที่ทำอยู่นี่คือแบบผิดด้านลืมกลับเสื้อ
เออว่ะ กูกลับเสื้อยังวะ
เอา
เอากลับเสื้อยัง
กลับแล้ว
เออไปทำตรงนู้นสิ
มันต้องหยดอยู่ปะวะ
เอ้ย เทคนิคพิเศษว่ะเทคนิคพิเศษว่ะไอ้เชี่ย
นี่เหมือนคนเป็นโรคเลย
ลายอะไรนะชื่อลายอะไร
ลายกระดึบจุ่มจอ
แล้วเราทำอะไรวะ
ทำเสื้อมัดย้อมไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มสวย เฮ้ยเขาว่าสวยนะเว้ย
มึงไม่ต้องเอาน้ำลงเยอะแล้ว
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ต้องผมเยอะใช่ไหม
เฮ้ยถ้ามึงไม่ที่เหลือด้านเดียวมันดูดีตรงไง
เออ
เฮ้ยร้อง
คนเรามันต้องสวยข้างในแล้วนอกดิวะ
เฮ้ย
เออ
ล้างน้ำอะไรนะ
เอ๊ะมา
ไหนหัวใจวะ
หัวใจอยู่นี่หัวใจอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอสีเหลือง
สรุปนี่คือด้านหน้านะเว้ย
เออเออว่ะ เออว่ะไอ้เหี้ยอะไรด้านหน้าวะ
เอา
นี่เป็นไงซอลเบย์ รู้ไหมซอลเบย์เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่ครับ
แล้วมึงรู้ป่าวว่าเจ้าตากเป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่ตะที่แดด
เป็นคนทุกที่
แม่งคนเดียวซอแบนเลย
คนเดียวกัน
เดียวกัน
คนเดียวกัน
อันเดียวกันเลยไม่ไม่มีอะไรผิดต่างไปจากเดิม
ว่าว่าต้องต้องใช้พลัง กูต้องใช้ความเครียดอีก
พลิกฝั่ง
ตัวเหี้ยไม่ได้
เหมือนตุ๊กแกเลยวะ
สภาพมึงไม่ได้เลยอ่ะเพื่อน
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือส่วนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากอยากให้จินตนาการตามนะครับว่ามันจะออกเป็นตรงกลางเป็นกลมๆนะแล้วก็ออก
กูจินตนาการไม่ออกกันตอนนี้
ถ้าใครจินตนาการไม่ออกผมให้หลับตา นั่นแหละคุณเห็นเลย ของผมถ้าคุณหลับตาคุณจะเห็นของผม
อ่ะแบบสงกรานต์ในความทรงจำของมึงนี่เพลงอะไรที่ที่เต้นมันสงกรานต์
ที่เต้น
อ่ะ
ก็แค่
อ่างั้นเรามาดูตอนเสร็จกันเลยครับ นะครับ
อ๋อมีสีขาวแซมๆด้วยเหรอ
เสร็จแล้วครับผม
เดี๋ยวรอดูค่ะ
โอเคแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอ
เฮ้ยมีอะไร
เอาซ้ำนี่ละดูหน่อยดูหน่อย
นี่ครับ
หัวใจตรงไหนวะ
ตรงนี้
เออมาดูตรงนี้
ไปตากกัน
เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนสุดยอหันหลังมาสุดหล่อที่เธอเหลียวคงไม่เสียวแต่ผมหล่อ
นะครับว่าเราจะตรง
เย้เอาละว่ะกูว่ามันต้องสวยมากเลยไงมาครับมาครับ
สองหนึ่ง
ไปไหนนี่
โอ้โหปิ๊กเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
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 โอ้ย
เย้เย้
เฮ้ยได้นะได้
โอเคคุณยังว่าปีนด้าน
ได้
ไหนสามเหลี่ยม
เออสามเหลี่ยมไหนวะ
นี่ไง
กี่โมง
อ่า
นี่ไง
เริ่มกี่โมง
เฮ้ยพี่หน้าพี่หลังหน่อยพี่หน้าพี่หลังหน่อยขวางไง
เย้ เหมือนกันเป๊ะ
สวยโคตรสวย
ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้
ไหนวะ
สวยนะครับ
เฮ้ยเป็นหัวใจสีเขียวอ่ะนะ
อ๋อเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงกลางตรงกลางนี่
นี่อยากจะไปช่วยเขา
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คิดเองคิดเอง
เมื่อกี้กูแซวแซวคู่สองไว้
แซวเขาจะเยอะ
แบบกูกูเห็นแล้วกูตกใจ
เฮ้ย
อ๋อนี่
โอ้
โอ้โห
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 เสียเสียไอ้ปอน
โคตรสิ้นหวังไอ้เหี้ย
ตรงนี้สวยตรงนี้สวย
ทางเสื้อชอบตรงนี้
ในดอกกุหลาบคาวีมึงอะ
ต้องตามหาได้
กูชอบสีไหนวะมันเป็นแบบอันนี้
อ่า
สีดอกไม้เลย
ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการมัดย้อมเสื้อกันเรียบร้อยแล้วเป็นไง
ก็ของผมสวย
ใช่กูสวยสุดกูสวยสุด
สวย
กูสวยสุด
รูปหัวใจเลยนะ
ใช่ครับคู่เนี่ยผมสวยสุด
ไม่พูดเยอะเดี๋ยวให้กรรมการไปตัดสินกันเลย
อ่า อ่ะแล้วงี้ไม่มีกรรมการอยู่นี่ทำไง
ไปหากรรมกรแทน
ใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์
เอา
เอา
หนักกว่าเวทามเมื่อกี้
รอบนี้จอขาวเลย
กรรมการ
เอาแล้ว เอา
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ความหวังของชาติมาก
ตอนนี้รายงานแล้วเรียบร้อย
พี่ป๊อปเดี๋ยวพวกผมจะให้พี่ป๊อปเลือกว่าอันไหนสวย
พี่ได้ยินอยู่ไหมครับ
โอเค เดี๋ยวเปิดแต่งก่อน
อันนี้ตัวแรกนะพี่ป๊อปดูด้วยดูดูดู
ดูอะไร
อันนี้คือดูอะไร
ดูนี่ กรรมการดูนี่
กรรมการจ๋า
กรรมการดูนี่
โอเค ดูละอันแรก
โอเคตัวที่สองมา
ตัวที่สองตัวที่สอง
โอ้
โอ้โอ้ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สามอันนี้ตัวที่สามครับอ่า
เลือกตัวที่สาม
สามไหน
เยี่ยใครวะ
ของพี่ต้องกับ
อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ป๊อปผมอยากถามอย่างนึงอะไรโลสุด
จะเสียใจไหม
เออแน่นอนเสียใจอยู่แล้วแหละ
ไม่เสียใจหรอกแต่แค่แบบกลับมาก็ไม่คุยอ่ะ อยากเล่นมา
หนึ่ง
ตัวหนึ่งคือ
เฮ้ย
ของกูไอ้
เฮ้ย ไอพิกที่สองอ่ะ
ตัวที่สองเว้ยเธอ
พี่ป๊อปของหนูหัวใจเลยนะเว้ย
ขอโทษที่พี่มองไม่เห็นหัวใจ
โอ้โห
ไม่ดีใจไม่อะไร
ขอบคุณดีใจ
อ่ะขอบคุณพี่ป๊อปมากครับผมก็ตอนนี้ครับผมเราได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมผู้ที่ชนะก็คือคู่ของต้องกับเจนะครับผมตอนนี้เลยเป็นไง
เอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอาที่สองเอาที่สองที่สองเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้เราตัดสินวัดจากคนเดียวไม่ได้ไม่ได้
ที่โล
ที่โล
อ่อนสุด
ก็สวย
หัวหัวใจเลย
ในหัวใจละลายหมด
หัวใจหายไปแล้ว
หัวใจมึงหายไปแล้ว
โอ้ยอย่าจับเยอะไอ้เหี้ยที่โล
แรงมาก
ให้คนดูตัดสินเลยก็ได้
เออ
ชอบอันไหนก็เม้นมาแล้วกัน
เออชอบอะไรระหว่างหนึ่งกับสองนะเพราะสามแพ้ไปแล้วตกไปก่อนยอกยอก
ก็ขอให้ปีนี้สงกรานต์ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
เดินทางปลอดภัย
เออเดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยเที่ยวอย่างมีสตินะครับ
กลับบ้านหาครอบครัวด้วยครับ
ใช่
แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ให้คนที่คิดจะ
ทำเสื้อมัดย้อมขาย
เออให้คิดแล้วคิดอีก
ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับตัวนี้กับเสียตังค์สองสามร้อยสามตัวสามตัว
แบบนี้
เลือกเอาเองไม่ชี้นำอ่ะเจอกันสนุกวันสงกรานต์
ครับผม
เจอกันหลังสงกรานต์ครับผม
เดี๋ยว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 เราต้องอวยพรกันหน่อยไหม
เมื่อกี้
เมื่อกี้เออเออพอแล้ว
ไม่เห็นได้อะไรวะ
แล้วครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
เดินทางปลอดภัย
ปลอดภัยเที่ยวอย่างมีสติ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ
ไม่ไม่ไม่ในหัวกำลัง
เออชนะอยู่
มันอิ่มความสุขบอกค่ะตอนตะแคงยังไม่ได้เลยมันจะไหลออกทางหู
ไอ้เหี้ยเกินปิดที่แล้วโอเคครับผมบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายขอให้สนุก บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีปีใหม่